สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า ที่นี่ทุ่งบวกข้าว อำเภอพร้าว จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ในส่วนด้านหลังของอันคือพระธาตุดอยนะโมนะเจ้า อันขึ้นมาถวายภัตตาหารเช้านะเจ้า กะเดี๋ยวอันจะพาชมบริเวณโดยรอบๆ นะ กะเดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องหื้อนะเจ้า พระธาตุดอยนะโมนี่ก็มีอายุเก่าแก่ประมาณ 700 ปี๋นะเจ้า ในส่วนของพระธาตุก็เป๋นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนของพระเกศาธาตุหรือว่าเส้นผมนี่เองนะเจ้า เป๋นพระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองคู่บ้านต้งบวกข้าวนะเจ้า กะเดี๋ยวอันจะกลับหน้ากล้องแล้วก็เล่าประวัติโดยสังเขปเนาะ พี่ๆ เพื่อนๆ และ FC บางท่านก็เกยหันแล้ว บางคนก็ยังบ่เกยหันเตื้อนะเจ้า เดี๋ยวอันจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆ เนาะ วันพูกกับวันฮือนะเจ้า พรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็จะมีงานนะเจ้า งานผ้าป่านะเจ้า สร้างถนนขึ้นดอยพระธาตุนี้นะเจ้า เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากแหมกำนึ่งนะเจ้า แต่เช้านี้มันไม่มีคนนะเจ้า จะสะดวกในก๋านถ่ายทำคลิปขนาดเลยนะเจ้า พรุ่งนี้กับมะรืนนี้คนจะเยอะนะเจ้า เปิ้นมามีงานบุญเนาะ อันนั้นก็จะเก็บบรรยากาศไอ้ส่วนนั้นมาแหมกำนึ่งนะเจ้า แต่อันนี้เฮาจะเก็บบรรยากาศแบบเพรียวๆ นะเจ้า หน้าฝนนี่จะงามนะเจ้า ตรงนี้จะมีมอสเขียวนะเจ้า แต่ถ้าหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะเจ้า เพราะว่าเฮาบ่มีสปริงเกอร์ในก๋านพ่นไอ้หื้อมอสมันเขียวนะเจ้า ก็เป๋นไปต๋ามธรรมชาตินะเจ้า ยามเขียวมันก็เขียวนะ ยามแห้งมันก็แห้งนะเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวอันจะกลับหน้ากล้องนะเจ้า เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศพอสังเขปนะเจ้า กลับหน้ากล้องมาเรียบร้อยนะเจ้า ตรงนี้คือในส่วนของพระธาตุดอยนะโมนะคะ ก็บูรณะไปประมาณสามรอบได้นะเจ้า หน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวขจีเลยนะเจ้า ก็คือมอสขึ้นเต็มนะเจ้า อันนี้ก็ยังหลงเหลือไอ้ความมีมอสหน่อยนึ่งนะเจ้า แต่มันเป๋นสีน้ำตาลเนาะ ถ้าหน้าฝนนี่มันก็จะเป๋นสีเขียวนะเจ้า ข้างบนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นไม้สักทองนะเจ้า ใบสักก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้วก็ร่วงโรยนะเจ้า หน้าแล้งเนาะ ใบไม้พัดใบนะเจ้า ตรงไอ้สีแดงๆ ตรงนั้นคือทางลงไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นนะเจ้า คือแต่ก่อนนี้เปิ้นก็จะใช้เป๋นไอ้ เปิ้นฮ้องอะหยัง โอ้ ภาษาพระก็ฮ้องบ่ถูกแล้วนะ น้ำกิ๋นน้ำใช้อยู่ข้างล่างนะเจ้า สรงน้ำ เออ <laughs> ก็คือเดินลงบันไดไปนะเจ้า ไอ้ 3-4 ปี๋ที่แล้ว พวกอันและเพื่อนๆ นะเจ้า ก็สร้างบันไดลงขึ้นลงไปนะเจ้า มี 169 ขั้นนะเจ้า ความสูงชันก็พอประมาณนะเจ้า บางช่วงก็เกือบ 45 องศานะเจ้า ตั้งแท็กนะเจ้า แต่จิ๊บๆ นะเจ้า มันก็ภูเขาลูกน้อยๆ ธรรมดานะเจ้า นะคะ บรรยากาศหน้าแล้งมันจะเขียวประมาณนี้นะเจ้า อาจจะบ่เขียวขจีนะเจ้า ตรงนั้น ตรงซุ้มตรงนั้นเป๋นพระสังฆจายนะเจ้า กุฏิน้อยๆ นั่นก็จะเป๋นปู่ฤๅษีนะ ชีวกะนะ ในส่วนของกระเช้าสีดาก็ยังงามอยู่นะเจ้า มันก็ยังมีความเขียวอยู่นะเจ้า เพราะข้างบนนี่จะเป๋นต้นไม้ใหญ่เนาะ ซะส่วนใหญ่นะเจ้า แล้วก็เป๋นป่าสักทองนะเจ้า รถของอันจอดอยู่ปู๊น หันก้า <laughs> สีขาวๆ นั่นก็คือกุฏิเจ้าอาวาสนะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นศาลาอเนกประสงค์นะเจ้า มีพระพุทธรูปอยู่ข้างใน แล้วก็ใช้ทำกิจของสงฆ์นะเจ้า ข้างบนนี่เป๋นวัดป่านะเจ้า ครูบาเจ้าเปิ้นก็ฉันข้าวมื้อเดียวเนาะ ตุ๊เจ้าป่านี่ฉันข้าวมื้อเดียวก็คือคล้ายๆ ไอ้ธรรมยุตนะเจ้า เดี๋ยวอันจะพาเดินไปตรงนู้นนะคะ รอบๆ นะเจ้า อันนี้ก็อันก็หมุนรอบตั๋วนะเจ้า แต่ถ้าอันเดินนี่กล้องมันจะสั่นนะ ไปเดินช้าๆ แล้วกั๋นเนาะ <laughs> บ่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะเจ้า เพราะนานๆ อันจะได้เดิน พาเดินรอบๆ ทีนึ่งนะเจ้า ทางเดินตรงนี้ปกตินี่จะเป๋นมอสสีเขียวขจีเลยนะเจ้า แต่เดี๋ยวนี้เป๋นสีน้ำตาลไปแล้วเนาะ เป๋นหน้าแล้งนะเจ้า โอ้ย จะเป๋นหวัด <laughs> คัดจมูกนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังหลงเหลือเป๋นสีน้ำตาลอยู่นะเจ้า ถ้ามีสปริงเกอร์พ่นนะ มันจะเขียวขจีเลยนะ แต่เอาบ่แป๊นะเจ้า เพราะว่าเวลามันหน้าแล้งมันแห้ง คือแห้งจริงๆ นะเจ้า บริเวณโดยรอบๆ พระธาตุนะโมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นต้นไม้ซะส่วนใหญ่เนาะ ตรงแท่นที่มีพระพุทธรูปวางอยู่ก็เป๋นที่วิปัสสนากรรมฐานของหลวงปู่ขาวนะเจ้า สถานที่แห่งนี้เป๋นสถานที่จาริกธรรมของครูบาอาจ๋ารย์นะเจ้า หลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่ตื้อ แล้วก็หลวงปู่พรนะคะ ท่านเคยมาธุดงค์แล้วก็มาจาริกธรรมจำพรรษาที่นี่นะเจ้า แต่กี่พรรษานี่อันบ่ฮู้นะเจ้า เพราะอันเกิดไม่ทันนะเจ้า อันทันยุคหลวงปู่แหวนนะเจ้า ส่วนที่ลำน้ำแม่สูนที่หัวนานะก็มีหลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว ท่านเคยไปจำพรรษาแล้วก็จาริกธรรมที่นั่น อันนั้นอันก็เกิดบ่ทันนะเจ้า อันนั้นก็คือรุ่นตาทวดยายทวด ท่านเป๋นโยมอุปัฏฐากอยู่นะเจ้า ส่วนอันนี้ก็จะเป๋นรุ่นที่สี่แล้วนะเจ้า รุ่นตารุ่นยาย รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ก็เคยได้มีโอกาสเป๋นโยมอุปัฏฐากหลวงปู่แหวนอยู่นะ คือทันนะเจ้า อันทันในยุคหลวงปู่แหวนนะเจ้า ท่านมรณภาพและละสังขารตอนอายุอัน 10 ขวบ อันจำได้แค่นั้นนะคะ <laughs> วัดหลวงปู่แหวนกับวัดพระธาตุดอยนะโมเป๋นภูเขาลูกเดียวกั๋นนะเจ้า ก็คืออาจจะแบบ เฮาก็อยู่อาจจะป๋ายเขานะเจ้า เดินถึงกั๋นได้เนาะ ห่างกั๋นประมาณ 2 โลนะเจ้า แต่ก่อนบ่มีรถบ่มีลา เฮาก็จะเดินเอานะเจ้า นะ บรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะเป๋นต้นไม้ใบหญ้านะเจ้า กระเช้าสีดานี่ถ้าเป๋นไอ้หน้าฝนเนี่ยมันจะเขียวสวยมากๆ นะเจ้า แต่อันนี้คือหน้าแล้งมันก็ยังพอมีความงามอยู่เนาะ เดี๋ยวอันจะพาลงไปดูบันไดหลวงปู่มั่นนะเจ้า แต่อันจะลงไปบ่สุดนะเจ้า ถ้าจะดูบริเวณโดยข้างล่างอันต้องไปอีกฝั่งนะเจ้า ถ้าอันลงไปแล้วอันจะขึ้นมาไม่ไหวนะเจ้า <laughs> มันสูงชันมากๆ นะเจ้า เดี๋ยว EP ต่อไปหรือคลิปต่อไปเดี๋ยวอันพาชมบรรยากาศข้างล่างแล้วกั๋นเนาะ อันจะเดินมาทางลำน้ำแม่ปังก็ลัดทุ่งนามานะเจ้า เดี๋ยวพาไปชมพอสังเขปเนาะ ศาลาน้อยๆ อันนั้นก็คือตี้อยู่ของป้ออุ๊ยหนานใจ๋นะเจ้า เป๋นเจ้าตี้เจ้าทางตี้ปกปักรักษาพระดอยพระธาตุแห่งนี้นะเจ้า อันนี้พระพุทธรูปจ๋ำได้ไหมนะเจ้า เราสร้างกั๋นถวายกั๋น ปี๋น่าจะเป๋นปี๋ 60 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จ๋ำไม่ได้ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เทวดาองค์น้อย <laughs> เสาตรงนี้เปิ้นฮ้องว่าต๊าวตังสี่นะเจ้า ต๊าวตังสี่ก็คือท่านท้าวทั้งสี่นะคะ จะมีสี่มุมแล้วก็หนึ่งตรงกลางนะเจ้า เวลาบวงสรวงหรือทำอะไรเปิ้นจะมาฮ้องว่าขึ้นเต๊าตังสี่นะเจ้า จะมีสตวงอยู่ห้าสตวง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่างและตรงกลางข้างบนนะคะ เป๋นพิธีทางล้านนาเปิ้นจะถือนะเจ้า ทุกบ้านแล้วก็ทุกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีอันเนี้ยค่ะ เต๊าตังสี่ตรงเนี้ยค่ะ ก็คือที่เจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ เออ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ก็เป๋นวัตถุโบราณนะเจ้า ถ้าคนทำนา ทำไร่ทำนาแต่ก่อนเปิ้นฮ้อง อันนี้เปิ้นฮ้องอะหยังก่อ ฮ้องบ่าจ้างนะเจ้า มีไถ มีคาด เออ อันนี้คาดใช่ไหม ที่เขาเอาอะไรนะ โอ้ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาไถนานะคะ ไถคือไถนาเนาะ อันนี้ก็ทำให้แบบขี้ดินมันเละๆ อะ เออ อันก็เด็กสมัยใหม่แล้วนะ จำไม่ค่อยได้แล้ว พูดไม่ถูกไม่เถอะนะคะ อันนี้ทางขึ้นพระธาตุดอยนะโมนะเจ้า บ่ค่อยมีแล้วเนาะ เพราะว่าสมัยนี้เราใช้รถทำนากันนะจ๊ะ อันพยายามเดินช้าๆ นะ อันไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ เวลาเราใช้ไม้เซลฟี่ธรรมดามันก็สั่นเวลาอันเดินนะคะ มืออันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ อันถนัดในการใช้ขาตั้งกล้อง <laughs> อันนี้คือทางลงไปบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะคะ 169 ขั้นนะคะ ความชัน ถ้าถามว่าทางเหนือมันก็มองดูชันนะคะ แต่ถ้าอันเคยไปเที่ยวสถานที่ทางภาคอีสาน โอ้ เอาความชันตรงนี้เหรอ เขาเรียกจิ๊บจิ๊บนะคะ อันนี้ไม่ชันเท่าไหร่นะคะ มันจะไปชันตรงกลางนะคะ บรรยากาศหน้าแล้งนะคะ ตรงนี้ก็ 169 ค่ะ อุ้ยแม่ เดี๋ยวอันพาลงไปครึ่งเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเดินง่ายๆ อยู่นะคะ ก็มันจะไม่ชันมากนะคะ มันไปชันตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงหักมุมตรงนั้นน่ะ ดิ่งลงไปเลยนะคะ <laughs> ฝีมือใคร ก็ฝีมือพวกเราเองนะคะ ก็มีพ่อ มีน้าติ๊บ มีลุงหนอม มีลุงหนิด แล้วก็คนงานของลูกน้องของลุงหนอม เอ้ย ลุง ไอ้น้านิดอีกคนหนึ่งมาสร้างนะคะ ใช้คนแก่อายุ 60-70 สร้างนะคะ บันไดตรงนี้ใช้เวลา 3 เดือนนะคะ 169 ขั้นนะคะ เก่งไหม บันไดตรงนี้สร้างข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะสร้างข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนาะ ด้วยความที่เราขนหินขนปูนอะไรไม่ได้ เราก็เลยเอาของทุกอย่าง เอาเหล็กอะไรมาไว้ตรงพระธาตุดอยนะโม แล้วก็สร้างลงไปนะคะ เก่งไหม พ่ออันอายุ 70 แล้วนะ พ่ออันเป็นคนสร้างแล้วก็น้าๆ นะคะ คือใช้วัยรุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> วัยรุ่นตอนปลายเนี่ยค่ะ มันจะดิ่งลงไปข้างล่างนะ ข้างนู้นนะคะ ตรงเห็นแดงๆ ตรงโน้นไหมนะคะ ตรงโน้นคือบ่อน้ำหลวงปู่มั่นนะคะ ที่ใช้สรงน้ำนะคะ ใช้เมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นลำน้ำแม่ปังนะคะ ส่วนตรงโล่งๆ ตรงนั้นก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะคะ ก็ปลูกข้าวโพดกันเนาะ ส่วนใหญ่ก็ตรงนี้บริเวณรอบๆ ก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพร ส่วนใหญ่ก็เป็นป่าไม้ซางนะคะ ไม้ไร่นะคะ อันพาเดินลงมาครึ่งทาง <laughs> เพราะรถไปจอดอยู่ข้างบนนะคะ คือถ้าอันเดินลงไปแล้วก็เดินกลับบ้านเลยก็โอเคนะคะ ไอ้ค่ะ เดี๋ยวอันพาขึ้นไปข้างบนแล้วนะ อันนี้คือบริเวณด้านในนะคะ ก็ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูใกล้ๆ เนาะ ในส่วนของผนังก็มีพระเกจิแต่ละรูปต่างๆ นะคะ ไอ้ตรงนั้นก็หลวงปู่มั่นแน่นอนนะ ตรงนั้นก็คือพระธาตุดอยนะโมนะคะ องค์ที่แบบสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆ นะคะ อันนั้นเป็นพระพุทธรูปที่อยู่องค์แรกของพระธาตุดอยนะโมนะคะ ก็คือสร้างกันขึ้นเองนะคะ หล่อกันเองนะคะ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะคะ ส่วนสององค์นี้นะคะ องค์ดำๆ คือหลวงปู่มั่นนะคะ องค์หน้าเป็นสีทองคือหลวงปู่ลีนะคะ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอีกทีนะคะ เป็นพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานนะคะ สายธรรมยุต ที่นี่เป็นวัดป่านะคะ ในส่วนตรงนี้ก็รู้จักกับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เป็นรูปเก่ามากๆ นะคะ แล้วก็หลวงปู่แหวนนะคะ เดี๋ยวอันจะพาลงไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วเด้อนะคะ อันนี้ก็พาชมบรรยากาศพอสังเขปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันที่เขาแบบคนเฒ่าคนแก่นะคะ มา เขาเรียกอะไร มาจัดเตรียมนะคะ งานมะรืนนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ